เล่มนี้ครับผมมีอยู่ในครอบครองมาระยะหนึ่งแล้วก็ได้อ่าน หลายครั้ง และ มีหลายเรื่องที่น่าสนใจหนังสือชื่อนักสู้อานันท์ กล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงเขียนโดยคุณวิทยาเวชชาชีวะ เล่มนี้ออกมาเมื่อสักปีที่แล้ว และผมก็มีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัวหนังสือนี้ด้วยคุณวิทยา ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศเป็นนักการทูต อยู่ใกล้ชิดกับคุณอนันต์และ เหล่าบรรดา นักการทูตมืออาชีพทั้งหลาย หลายคนรู้จักคุณวิทยา หลายคน ศึกษาติดตามชีวิตของ คุณอนันต์ปันยารชุนแต่คุณวิทยา ไป ค้นหาข้อมูลไปสัมภาษณ์คุณอนันต์สัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เขียนถึงชีวิตคุณอนันต์ปันยารชุนซึ่ง เป็นชีวิตที่ผกผัน ชีวิตนักการทูตมาเป็นนายกรัฐมนตรี2 สมัย และฟันฝ่าผ่านวิกฤตการเมืองในประเทศ 6 ตุลาการเจรจาเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน กับเวียดนามกับลาวกัมพูชาในยุคหลังสงครามเวียดนามอย่างโชคโชน คุณวิทยาเขียนเล่าได้ละเอียดดีมากดังนั้นผมก็เลยอ่านบางช่วงบางตอนจากหนังสือเล่มนี้ มาเล่าให้ฟังว่า คุณอนันต์ตอนไปเจรจากับจีนเป็นยังไงตอนเจอวิกฤต ที่ถูกตั้งกรรมการสอบข้อหาเป็นคอมมิวนิสต์เป็นยังไง และก็ยังจะมีบางช่วงบางตอนที่ แล้วอยู่ดีๆมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไรโดยที่ชีวิตไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ลองฟังดูครับ
จากหนังสือนักสู้อานันท์กล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยง เขียนโดยวิทยาเวชชาชีวะ ได้พูดถึงชีวิตของคุณอนันต์ปันยารชุน ในช่วงปี 2519 หลังจากที่ เปิดสัมพันธไมตรี ทางการทูตกับประเทศจีน ซึ่งปีนี้ครบ 50 ปีพอดี ปีต่อมา 2519 นโยบายของนายกรัฐมนตรีขณะนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช คือการผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน บรรยากาศของความขัดใจกันระหว่างฝ่ายกระทรวงต่างประเทศกับฝ่ายทหาร คุณวิทยาเขียนยังแผ่ปกคลุมไปถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ในนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลไทยขณะนั้นด้วย ครั้งนี้ไม่ใช่แต่ฝ่ายทหารที่ข้องใจ แต่เลยไปถึงผู้คนพลเรือนธรรมดากลุ่มที่มักเรียกกันว่าอนุรักษ์นิยม รวมทั้งนักปฏิบัติการหัวรุนแรง ผู้ในเนื้อแท้ยังไม่ยินยอมรับหรือเข้าใจความเปลี่ยนแปลงครั้งมหาศาลที่ได้เกิดขึ้นในโลกและภูมิภาค ถึงกระนั้นรัฐบาลผสมนำโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้แผ้วถางใหม่ ซึ่งตอบรับกับความเป็นจริงในภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วยการเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตฉันปกติกับสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่กลางปี 2518 แล้ว และสามารถรับมือการเบิกทางของเวียดนามเหนือไว้ได้ชั้นหนึ่ง บัดนี้ในปีรุ่งขึ้น ตรงพอดีกับการที่ท่านปลัดอานันท์เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ รัฐบาลไม่รีรอที่จะดำเนินการเพิ่มเพื่อปรับความสัมพันธ์กับทั้งสามประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีน ซึ่งได้กลายเป็นต่างลัทธิ แต่ย่อมจะต้องอยู่ร่วมกันได้ตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีไทยได้แถลงต่อสาธารณชนไว้ คุณวิทยาเขียนว่าสามประเทศคือกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ประเทศแรกในรายการนี้ได้แก่กัมพูชา คือกัมพูชาประชาธิปไตย อันเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของระบอบใหม่ ภายใต้การปกครองของฝ่ายคอมมิวนิสต์เขมรแดง รัฐบาลไทยได้ให้การรับรองระบอบใหม่นี้ตั้งแต่วันแรก คือ 18 เมษายน 2518 แต่ต่อจากนั้นมาทันที รัฐบาลเขมรแดงได้ปิดประเทศอยู่ระยะหนึ่ง มีอุบัติการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เช่นกรณีเรือมาจากเวส และการฟื้นฟูประเทศที่พิสดารเต็มไปด้วยการทารุณโหดร้าย จนถูกประณามว่าเป็นการล้างเผ่าพันธุ์ โดยเฉพาะในซีกโลกตะวันตก รัฐบาลเขมรแดง ไม่ช้าไม่นานก็เริ่มติดต่อกับโลกภายนอก ในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยเฉพาะ ฝ่ายกัมพูชาได้เป็นผู้ริเริ่มติดต่อผ่านคณะกรรมการถาวรประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก ซึ่งท่านทูตอานันท์ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ จนเป็นผลนำไปสู่การเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายเอียงสารี รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกิจการต่างประเทศของรัฐบาลกัมพูชาประชาธิปไตย และได้มีการลงนามในแถลงการร่วมเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2518 จุดการประเมินสถานการณ์โดยกระทรวงต่างประเทศของไทย เหตุผลที่กัมพูชาประชาธิปไตยต้องการมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยก็เพราะ มีปัญหาขัดแย้งรุนแรงกับเวียดนาม การที่ไทยมีความสัมพันธ์กับกัมพูชาประชาธิปไตยย่อมเป็นผลดีแก่ฝ่ายไทยเพราะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความแตกแยกระหว่างกลุ่มประเทศคอมมิวนิสต์ในอินโดจีน ซึ่งย่อมจะช่วยให้ไทยสามารถทำการติดต่อคบค้ากับประเทศเหล่านั้นได้ดียิ่งขึ้น ในประการสุดท้ายจีนมีบทบาทสำคัญในการจัดการให้นายเอียงสารีมาเยือนไทยเพราะจีนต้องการให้ไทยกับกัมพูชาเป็นมิตรกัน เพื่อแยกกัมพูชาออกจากอิทธิพลของเวียดนาม อีกทั้งฝ่ายกัมพูชาเองก็คงต้องการพึ่งไทยเพื่อทวงอิทธิพลของเวียดนาม คุณวิทยาเขียนว่าการหันหน้าเข้ามาหากันระหว่างไทยกับกัมพูชาภายใต้ระบอบเขมรแดงได้เกิดขึ้น ก่อนหน้าที่ท่านปลัดอานันท์กลับมารับตำแหน่ง ก็จริงอยู่ แต่ปัญหาหลักและดั้งเดิมในความสัมพันธ์ กล่าวคือปัญหาเรื่องเขตแดนก็ยังคุกรุ่นอยู่ และ จะปะทุขึ้นเป็นระยะระยะ ในเวลาต่อมา อีกนาน คุณวิทยาเวชชาชีวะ เขียนว่า กรณีลาว ประเทศเพื่อนบ้านในอันดับถัดไปที่รัฐบาลไทยคิดจะผูกมิตรด้วยคือลาวหรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสปป.ลาวในฐานะและสภาพใหม่ ภายหลังวันที่ 2 ธันวาคม 2518 ภายหลังที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้เข้าครอบครองกัมพูชาและเวียดนามใต้ ได้แล้วในเดือนเมษายนปีนั้น ฝ่ายคอมมิวนิสต์ในลาวกล่าวคือขบวนการประเทศลาวได้รุกคืบหน้าเป็นผลสำเร็จยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการทหารและการเมือง จนมาถึงจุดสุดยอดกับการประกาศฐานะประเทศเป็นสาธารณรัฐดังกล่าวข้างต้น ซึ่งในส่วนของฝ่ายไทยถือได้ว่า ให้การรับรองการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในลาว เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยพลเอกชาติชายชุนหวัน มีหนังสือลงวันที่ 9 ธันวาคม 2518 หนึ่งสัปดาห์หลังการเปลี่ยนแปลงในลาว ตอบรัฐมนตรีต่างประเทศลาวว่า รับทราบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและยินดีที่พณท่านได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอันมีเกียรตินี้ต่อไป อย่างไรก็ดีคุณวิทยาเขียนว่าในช่วงเวลาต่อจากนั้นจนล่วงเข้าปี 2519 นโยบายของลาวต่อไทยเป็นเรื่องของการทดสอบ และอย่างท่าทีนโยบายของไทยที่มีต่อความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในลาว ด้วยวิธีการทั้งกล่าวหาไทยและรับฟังความเห็นของไทย คู่ขนานกันไป ถึงเดือนเมษายน 2519 ไทยได้เปลี่ยนรัฐบาลจากรัฐบาลผสม ภายใต้นายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช มาเป็นรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ ภายใต้นายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช และมีนายพิชัยรัตตกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ สำหรับฝ่ายลาวซึ่งได้คอยติดตามสถานการณ์ในไทย มาอย่างใกล้ชิดย่อมต้องการทดสอบและอย่างท่าทีดูว่า รัฐบาลไทยชุดใหม่นี้ จะยังคงมีนโยบายต่อเนื่องมาจากรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์และของรัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมากน้อยเพียงใด หรือจะยอมจำนนต่ออิทธิพลของพวกที่รัฐบาลลาวเรียกว่าพวกปฏิกิริยาขวาจัดของไทย ดังจะเห็นได้จากถ้อยแถลงเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2519 ของนายไกรสร พรหมวิหาร นายกรัฐมนตรีลาว ที่มีความตอนหนึ่งว่า ลาวเองยินดีที่จะเจรจาและแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีระหว่างกัน จึงหวังว่ารัฐบาลไทยจะปฏิบัติตามคำพูดและความปรารถนาของประชาชนทั้งสองประเทศในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ยังคงคั่งค้างอยู่ ด้วยความจริงใจและไม่แทรกแซงกิจการภายในของลาว เพียงอีกหนึ่งเดือนเศษต่อมา ท่านรัฐมนตรีพิชัยรัตตกุล และท่านปลัดอานันท์ปัญญารชุนพร้อมด้วยทีมงานข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ เดินทางไปเวียงจันทร์เพื่อเจรจาปรับความสัมพันธ์กับลาวอย่างเป็นผลสำเร็จตามความประสงค์ของทั้งสองประเทศ ดังปรากฏในแถลงการร่วมลงวันที่ 3 สิงหาคม 2519 ซึ่งทั้งสองประเทศยึดถือปฏิบัติ ในการดำเนินความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในการต่อมา ข้อสรุปสำคัญของแถลงการร่วมและการเจรจาครั้งนั้น อยู่ที่การยืนยันย้ำหลักการพื้นฐาน เป็นต้นเช่น สิทธิของประชาชนทั้งสอง ที่จะใช้ลำน้ำโขงเพื่อการสัญจรไปมาและทำมาหากิน การร่วมกันส่งเสริมการค้าขาย รวมทั้งการอำนวยความสะดวกในการขนสินค้าผ่านแดนให้ลาว และลาวยอมรับผู้อพยพลาวกลับประเทศไทย โดยให้ประกันว่าจะไม่มีการลงโทษบุคคลเหล่านั้น ก่อนเดินทางไปเวียงจันทร์ครั้งนั้นเกิดมีเหตุการณ์ทางการเมืองในไทยที่มีลักษณะ ต่อต้านการไปเยือนลาวของคณะท่านรัฐมนตรีพิชัยอย่างรุนแรง ด้วยการใส่ร้ายป้ายสี แม้ด้วยการโป้ปดมดเท็จผ่านสถานีวิทยุของฝ่ายทหาร และด้วยการปลุกระดมมวลชนจัดตั้งโดยฝ่ายอำนาจปฏิกิริยาขวาจัด ที่ไม่ต้องการเห็นการมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับเพื่อนบ้าน คำว่าอำนาจปฏิกิริยาขวาจัดคุณวิทยาใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ แปลว่าไม่ใช่เป็นคำที่ท่าน ใช้แต่เป็นคำ ที่ถูก กล่าวหาโดยฝ่ายที่ เห็นต่างอีกฝ่ายหนึ่ง คุณวิทยาเขียนต่อว่าท่านปลัดอานันท์เป็นบุคคลหนึ่งที่ตกเป็นเป้าครั้งนั้น และไม่ว่าอีกกี่สิบปีต่อมาก็ยังจดจำสถานการณ์ครั้งนั้นได้อย่างละเอียด ท่านเริ่มกล่าวถึงความกังวลของเพื่อนร่วมงานที่กระทรวงต่างประเทศ กับการที่คณะของท่านรัฐมนตรีพิชัยจะไปเจรจากับฝ่ายลาว จึงพร้อมใจกันเข้าพบท่านรัฐมนตรี มีท่านปลัดอนันต์อธิบดีโกศล อธิบดีอาสาและรองอธิบดีชวาน โดยที่คุณวิทยา บอกว่า คุณอนันต์พูดว่าเราแทบจะไปยื่นอัลติเมตัม คือคำขาด กับคุณพิชัยว่าอย่าไปเลยเพราะว่าถ้าเผื่อไปแล้วกลับมาเท่ากับเราเดินเข้าไปใน trap แปลว่ากับดัก เท่ากับว่าเราเดินเข้าไปใน trap ของฝ่ายขวาจัดในเมืองไทยที่เตรียมดักเราอยู่แล้ว เราพอจะรู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เพราะตอนนั้นกระแสคลื่นของความขวาจัด กับความกลัวคอมมิวนิสต์ ของเรามากเหลือเกิน คุณอนันต์บอก กระแสคลื่นของความขวาจัดกับความกลัวคอมมิวนิสต์ของเรามากเหลือเกินสังคมไทยไร้สติไร้ rationality ทุกอย่างประกอบด้วยบางคนมีผลประโยชน์ส่วนตัวก็ไม่อยากเสียผลประโยชน์ส่วนตัวไปด้วยเช่นกัน ท่านปลัดอนันต์ย้อนรำลึก พลางกล่าวเสริมชื่นชมท่านรัฐมนตรีพิชัยที่รับฟังด้วยความเข้าใจดี แต่ท่านรัฐมนตรีถือว่าเป็น mission ของรัฐบาลที่จะต้องไปปรับความสัมพันธ์กับลาวและเวียดนามให้ได้ และถ้าเผื่อปรับได้แล้วเมื่อกลับมาอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดขึ้น คุณอนันต์เล่าให้คุณวิทยาฟังต่อ หลังจากที่เราได้ให้ข้อเท็จจริง ได้เล่าถึงความรู้สึกของเราเมื่อรัฐมนตรีเขากำหนดเป็นนโยบายข้าราชการกระทรวงต่างประเทศก็ต้องปฏิบัติตามซึ่งเราก็เห็นด้วยกับนโยบายนั้นอยู่แล้ว ท่านปลัดอานันต์กล่าวพร้อมทั้งชี้แจงถึงเหตุผลที่รัฐบาลไทยตัดสินใจที่จะไปลาวก่อนไปเวียดนามว่า ตอนนั้นเราต้องยอมรับว่าลาวนั้นอยู่ใต้อิทธิพลของเวียดนามเป็นอย่างมาก ถ้าเราไปเวียดนามก่อนและไม่สำเร็จเราก็ไม่แน่ใจว่าไปที่ลาวก็คงไม่สำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีพิชัยที่ว่าต้องไปลาวก่อนไปชิมลาง ถ้าเผื่อสำเร็จที่ลาวแล้วโอกาสจะสำเร็จที่เวียดนาม ก็มีมากขึ้น ต่อจากกัมพูชาลาวก็คือเวียดนามในขณะนั้น ปี 2519 หลังจากสงครามเวียดนามจบลง ได้เพียงปีเดียว และต้องเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์เวียดนามตอนนั้น เวียดนามมีความฮึกเหิมในชัยชนะอย่างมาก คุณวิทยาเขียนต่อว่าสำหรับเวียดนาม และแล้วความสำเร็จจริงตามที่คาดหวังหลังจากที่คณะของท่านรัฐมนตรีพิชัยเดินทางต่อไปเวียดนามตรงจากลาว และใช้เวลาอยู่หลายวัน คือวันที่ 3 ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2519 ในการเจรจาถึง2 รอบ กว่าจะมีแถลงการร่วมสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ และจากการเจรจาหารือกันในปัญหาต่างๆซึ่งฝ่ายเวียดนามหยิบยกขึ้นมา ถึงเวลานั้นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ได้รวมตัวเข้าด้วยกันเป็นประเทศเดียวแล้ว ในส่วนที่เกี่ยวกับการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนั้น ทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ตั้งแต่ในชั้นต้นของการเจรจา เพราะในเนื้อหาของแถลงการร่วมเป็นเรื่องของหลักการ4ประการซึ่งได้เคยพิจารณาร่วมกันเมื่อครั้งที่คณะผู้แทนเวียดนามเหนือมาเจรจาที่กรุงเทพ เมื่อปีก่อนและเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้ว หลักการ3ประการแรกเป็นไปตามแบบฉบับ กล่าวคือ ว่าด้วยการเคารพในเอกราชอธิปไตย และอื่นๆการไม่ยินยอมให้มีฐานทัพของต่างชาติ และการร่วมมือทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม หลักการที่4ว่าด้วยความร่วมมือส่วนภูมิภาค มุ่งหมายถึงอาเซียน คุณวิทยาเขียนต่อว่าแต่ส่วนที่เป็นปัญหาที่ต้องใช้เวลากันนานในการเจรจารอบที่สอง ก็เพราะเวียดนามยกปัญหาต่างๆที่เคยยกขึ้นที่กรุงเทพ เมื่อปีก่อนอีกกล่าวคือเรื่องเครื่องบินที่ฝ่ายเวียดนามใต้เดิมนำมาจอดลงที่เมืองไทย ปัญหาการสมานแผลสงครามของเวียดนาม และปัญหายวนอพยพ ซึ่งท่านรัฐมนตรีพิชัยได้อธิบายโดยละเอียดถึงท่าทีของไทยในเรื่องทั้งสาม โดยเฉพาะได้แสดงความเห็นด้วยที่ฝ่ายเวียดนามกล่าว ขอให้มองไปข้างหน้าในอนาคต และดังคำกล่าวของท่านปลัดอานันท์ว่าเราไม่มีอะไรในกระเป๋า ที่จะให้ได้ ในทัศนะของท่านปลัดอานันท์ วัตถุประสงค์หลักอยู่ที่แถลงการร่วมเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์และจะเป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขด้วยการเจรจา คุณอนันต์บอกว่าเราไม่ได้ตกลงรับข้อเสนอแก้ไขอะไรเลย และก็ไม่เชื่อว่าจะแก้ไขอะไรได้ในการประชุมเพียงครั้งเดียว ในส่วนที่เกี่ยวกับภาพใหญ่ของสัมพันธภาพระหว่างเวียดนามกับไทยในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยรวม คุณวิทยาเขียนว่าได้มีการประเมินว่าการที่ไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน1 ปีก่อนที่ไทยสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับเวียดนาม ย่อมมีผลทำให้เวียดนามต้องพยายามมีความสัมพันธ์ที่ปกติกับไทยไว้เพื่อหวังไม่ให้ไทยยอมเป็นเครื่องมือของสหรัฐกลับมาบ่อนทำลายเวียดนามอีก อีกทั้งเพื่อหวังให้ความสัมพันธ์ปกติระหว่างไทยกับเวียดนามมีผลช่วยมิให้ความสัมพันธ์ไทยจีนเป็นภัยต่อความมั่นคง ของเวียดนาม คุณวิทยาเขียนว่าเมื่อกล่าวถึงการเจรจาทั้ง3ประเทศเพื่อนบ้านในอินโดจีนที่สำเร็จลุล่วงไป แต่รัฐมนตรีพิชัยรัตตกุลยืนยันว่า เป็นทีมงานของท่านปลัดอนันต์เกือบ 100% ที่ดีมาก คณะทำงานนี้ได้ร่วมกันทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำในการหาข้อมูลและวิเคราะห์และนำไปสู่การปฏิบัติ เป็นคณะที่มีทีมสปิริตยอดเยี่ยมมาก ปลัดอนันต์เป็นคนทำงานอย่างเกาะติดและกัดติด มีความสามารถสูงในการเจรจา บางครั้งต้องทำงานร่วมกันทั้งสองฝ่าย เหนื่อยด้วยกันถึงตี 3 ตี 4ก็มีหลายครั้งหลายหน เราตกที่นั่งเดียวกันที่จะต้องเผชิญกับกลุ่มอนุรักษ์ที่รวมหัวกันต่อต้านการเปิดสัมพันธภาพกับประเทศสังคมนิยม คุณวิทยาเขียนต่อในหนังสือ การต่อต้านโดยฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ท่านรัฐมนตรีพิชัยกล่าวถึงนี้ยิ่งโหมหนักและรุนแรงขึ้นอีกมากภายหลังที่คณะของท่านรัฐมนตรีกลับจากเวียดนามในเดือนสิงหาคม โดยมีการกล่าวหาว่าทั้งท่านรัฐมนตรีและท่านปลัด อ่อนข้อให้กับฝ่ายเวียดนาม จากนั้นกระทรวงต่างประเทศได้กลายเป็นเป้าโจมตี ว่าชื่นชอบระบอบสังคมนิยมเรื่อยไปในท่ามกลางความปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านเมือง ที่จะชักนำไปสู่การฆ่าฟันกันอย่างทารุณโหดร้าย ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนถึงมีการปฏิวัติรัฐประหาร วันที่ 6 ตุลาคม ในที่สุด นี่คือ บทที่มาถึงก่อนเข้าสู่มรสุมชีวิตของคุณอนันต์ในหนังสือนักสู้อนันต์ กล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงโดยวิทยา เวชชาชีวะ พรุ่งนี้เราจะฟังต่อ ว่ามรสุมชีวิตคุณอานันท์ตามที่ คุณวิทยาเวชชาชีวะได้ เขียนโดยการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้อง อย่างละเอียด และเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่น่าจะเป็น บทเรียนสำหรับคนไทยอีกไม่น้อย โปรดติดตามพรุ่งนี้ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับทุกเช้า 6:30 นครับตื่นแล้วท่านจิบกาแฟอยู่ออกกำลังกายฟังไปพร้อมๆกับทำกิจกรรม ได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้ย้อนกลับไปดูหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะไม่รู้เบื้องหลังแต่หนังสือเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะที่ผมอ่านให้ฟังหนังสือแรงบันดาลใจหรือประวัติ ของ ชีวิตคนที่ น่าจะเป็นตัวอย่างน่าจะเป็น บทเรียนที่เราทุกคนได้แรงบันดาลใจจากทุกๆท่าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดี